ไอ้วงล้อที่มีสี
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พ่อโทรศัพท์มา
นะ
อันนี้ไม่พร้อมสารเหรอ
ล้ อไม่มีซี่
ใช่แค่ล้ออย่างเดียว
มันก็แพงแต่เอานี่ นี่ นี่นี่นี่แก
ของเขามีห่อเนาะ
ผมมีหัวแบบเดียวกันกับยูโรยูโรกับ1,300เลย
อืม อืม
จะเอาอยู่บ่มีดนี่
ไม่
มา
แล้วเราจะเอาซี่ไหนใส่ซี่เก่ามันเหรอ
ไม่บ้านพี่มนมีเยอะแยะ
โอ้
ว่าแต่มีตังค์
เขาซื้อมาขายเหรอ
อืม
อืม อ่ะแล้วทำไมเราไม่ซื้อกับเขาล่ะ
ซื้อว่าห่อมาดีมันมีการกระแทกเลย
อ๋อก็มีฮะทำไมเธอไม่ซื้อกับเขาอ่ะ
ของมันแพงเนาะถือห่อทุ่มที่ทุ่มหาก็บ่ได้
มันแพงบอก ไม่ว่า
ตั้งมากลำบากอีก
พี่มนต์อะแพงเหรอ
ไม่อันนี้ไม่มี
อืม
กับเจไม่มี
เนี่ยถ้าสั่งแบบขึ้นพร้อมเนี่ยดีเลย ของเราก็ซื้อมาแบบ
อะไรจิกเหนียวเหนียว
ขึ้นซี่อะ ขึ้นพร้อมทั้งชุดเลย ขึ้นเป็นชุดเลย
เอาถ่ายวิดีโอให้
ก็ถ่ายอยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยววงเดียวมาเฮ็ดจังไดเลย
<laughs>
ไม่มีทาน
ไม่เบื่อร้านค้าบอกอ๋อ อ๋ออีกวงหนึ่งกำลังตามมา โอ้ซูเปอร์แดกครับ ซูเปอร์แดกครับ
ซุปเปอร์หิว
สีอะไร
สีดำ
ดำโอ้
ซุปเปอร์แรง
นี่ครับ ล้อออกมาสีดำเดี๋ยวรอดูของ
มี มอไซค์แต่งไปนี่มีรถใหญ่ที่เขาแต่ง หัวหอดหางมัน
รถใหญ่ไม่มีแต่
รถแต่งรถไถ
ไม่มีถุงวนรถ
แต่งรถไถไง
ทรงเดิมบ่
รถไถไง
พวกมันกล้วยหอมเลยไปกินพวกกินกล้วยบ้าก่อน
บ่มีดเจาะเจาะ
กินให้เล็บมัน
เห็นไหมมันใช้มีดดีกว่า ง่าย นี่ไงสองวง เออ
ไหนแม่กบวะ
<laughs> หวังพึ่งมีด
ปีใหม่ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง เพราะว่าไม่มีคนซื้อให้
อยากได้ยังซื้อเอาเขาก็ยังว่าอยู่เนาะ
เอาปลายมีดเจาะเจาะเข้าไป
ก็ยังว่าเป็ดมันเหนียว
เอา เจ๊มันอาบน้ำอยู่
ของดีเนี่ยมันแกะยากอีหลีตัวนี้ ของดีมันเลยแกะยาก
โอ้ยมีขนมปังกินกาแฟแกะได้อยู่ผมนี่ที่ซื้อมาเนี่ย
ไม่ได้
มันแกะยังไงต่อไปทีนี้
แกะข้างเลย
ด้านข้างเปล่า
อีถนนเขาแกะทั้งที่
นี่ป่ะนี่
อีเขาแกะทั้งที่
โมเมนฝาเปิดหน้าบ่โน้น
เออ
วงล้อกลมตั้งวงล้อง่าย
ไม่ใช่เปิด
ผิวงานยิงทรายเคลือบสีอย่างดี
แบบ ข้างฝายกขึ้นมาจังซี่ไหม
นี่แหละนี่แหละเปิดนี่แหละ เออนี่ดึงอันนี้มันออกมา เดี๋ยวจะไปล็อกมันออกมา
ปึ๊บ
ชีวิต1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก
มันยังแกะไม่ได้เนี่ยมันต้องเอาฝานี้ขึ้น
ปึ๊บ เดี๋ยวนะ
ติดเทปบ่
ข้างมีอะไรอยู่
ติดเทปบ่ เออติดข้างนี้แหละติดเทปนั่นแหละ ได้แล้วเออ
ไม่ต้องแล้ว ได้ไหม
วางนอนเออ
ดึงบอดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยดึงอันนี้ขึ้นมาเลย
ข้างเทปข้างนู้นก็ไม่เอาออก
นี่ถ้าที่เปิดต้องฉีกนี่
บอมันจะเก็บกล่องไว้ดีๆ
เก็บกล้องไว้
ต้องฉีกฝั่งนู้น
บอกเอานี่ออกที่ไหน
เดี๋ยว
เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เอานี่ออกกันยกขึ้นเลย
นั่นแหละ จวดไปหาพี่จ้า
จวดใครพิกาเด้
เออ
ปึ๊บ
เชื่อด้วย
โอ้มีเสื้อด้วย
เฮ้ยไม่เชื่อเลยอ่ะ
อ๋อมี
โอ้
กราฟว่ะ
เสือ
ไซส์อะไรอ่ะ
เสื้อของมันเหรอยี่ห้อมัน
เขาแถมเสื้อมาด้วย
ยี่ห้อมัน
อ๋อ มีเสื้อใส่แล้วนี่แวน
อ๋อ
กราฟก็ได้
ไซส์อะไร
สวยแท้สวยแท้
เออแวนซ่าอะไรวะทุกสนาม
นี่
ข้างหลังก็สวย
เออสวย
แวนซ่าทุกสนาม
แกเบิ่งอยู่บ่นี่
แบทแมนแบทแมน
เดี๋ยวดูก็ได้
อืม
เดี๋ยวมีสี
ไม่เสื้อใส่แล้ว
โอ้ไอ้นี่ได้แค่วงล้อมอะครับ
เสื้อตัวละ 1,300
ถ้าเป็นวงล้อม
ไอ้นี่ที่ซื้อไม่ได้เอาล้อนะเอาเสื้อ
ราคามันจะ ไม่ถึงพันนะครับ
ไอ้ที่ซื้อเนี่ยเอาเสื้อไม่ได้
อู้
ถ้าเราสั่ง
เอาล้อ
ยังหนา
ในระบบนะครับ
<laughs> หนาขนาด
สวยอ่ะ
ดุมใหญ่ตัวใหม่
แล้วใครใส่ดุมให้ตัวนี้
พี่ชลีให้พี่ชลีขึ้นให้ ซีรีส์7
โอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง
ก็ดุมก็จะเอาของเดิมไปใส่นี่แหละครับ
บ้านนนท์เขามีซี่ขาย
นี่ ป้าย ป้ายเขา
มีป้ายมีสติกเกอร์
นี่ สติ๊กเกอร์เขา
ไม่ชอบ
โอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง
ใหม่ๆก็สวยไปปลูกป่าฝ่าดงมันก็จะไม่ไปขี่ขวดอีกหมดละ มันจะขี่ตามถนนบนบ้านมันก็ยังสวยเหมือนเดิม
ถ้าเป็นวงล้อเปล่าๆเลยราคาก็จะไม่แพง เพราะว่าถ้าผม
พี่ก้าซื้อมาเท่าไหร่นะลูก
ใส่ดุมเก่าบ่
2,000
ดุมไม่ขึ้นไม่
2,000
ฮะ
ของ
2,000พร้อมยางเหรอ
ที่ขึ้นดุมไม่เพราะดุมเก่าอันนี้เบิดแล้ว
ไม่ เป็น มันเป็นชุดล้อพร้อม
พร้อมซี่
เป็นชุดล้อพร้อมใส่ เพราะว่าถ้ารวมทั้งหมดเลยมันก็จะ มันแพงมาก ผมก็เลยเอาแค่ ชุดล้อพร้อมซี่ขึ้นมาเลย ส่วนยางผมสั่งไว้ต่างหาก แล้วก็มาใส่รวมกัน ตั้งแต่เปลี่ยนล้อมานี่ ไม่ได้ล้างรถเลย <laughs> เกิดมาแล้ว ว่าจะเอาไปล้างอาชีพที่คาแคหน่อย หรือไม่ก็ไปล้าง รถหยอดเหรียญเนี่ย ที่คาแคใกล้บ้าน
โทรศัพท์กูไปไหนเนี่ยทำไมมันไม่ เล่น Wi-Fi แล้วเนี่ย
ไม่ว่าเลย
เดี๋ยวรอดูพร้อมขึ้น
ไม่ใช่มันห้ามเนี่ยมันห้าม Wi-Fi
ได้มันเบิร์นได้ ส่วนดุมก็เอาดุมเดิมใส่ครับ โอเค